Chapter ที่ห้า แหวนราชวงศ์ที่หายไป ใครเป็นคนเอาไปกันนะ เอาละครับสวัสดีทุกคนเข้ามาดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ chapter ที่ห้าเรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่เมืองหน้าหนาวของชอปเปอร์กันนะครับผม เราจะไปเกาะชอปเปอร์กัน เออ แต่ จำได้เมื่อวานนี่มัน สีแดงมันจะเป็นจอมมารใช่ไหม อีก turn เดียวอะโม้ยพอคิดแล้วมัน น่ากลัวชิบหาย มาถึงกูต้องหนีเลยเนี่ย งานงอก งานงอก ไม่ศูนย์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 โอ้โห แม่งล็อกเลขไอ้ขี้โกง สวัสดีเด็กนายจัดการเวทมนต์แห่งความมืดของข้างั้นเลย โอ้ข้าเวเบอร์นะ จงจำชื่อของข้าไว้ ถ้าเกิดอยากได้บัลลังก์จงยอดทิ้ง อะไรวะ จงทิ้งทุกอย่างไปแล้วหลับตาลง แล้วความมืดความมืดมิดจะลงสู่หัวใจของเจ้า กลายเป็น super power จอมันบู <laughs> โม้ย กูเพิ่งเปิด part แม่งเอ้ย part ละหนึ่งตัวแล้วจอมาเนี่ย มึงบ้าไปแล้ว โอ้โห กูงานงอกแล้ว โอ้ยหนีแค่สอง กูเหลือจะเชื่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยากได้หกจังเลย เอาหก เออลดมาครึ่งหนึ่งเหลือสาม งานงอก อย่าลงมาพอกูขอ โอ้สี่ช่องแล้ว โอ้โห แล้วมึงล็อกเลขมาหากู กูเหลือจะเชื่อ เออ turn กูไปดิ กูหนีแค่นั้นแหละ ลาก่อน ข้ามุย วิวไอ้โง่ อย่านะ ขอร้อง อย่า อย่าทำอะไรฉันเลย โอ้โห โอ้ย ไอ้โง่ กูก็หนีต่อดิ โอ้แย่ แย่เลย ไว้เจอกันใหม่ ไม่อยากเจอแล้ว อ่ากูสั่นเงียบไปนะ อย่านะ โอ้ยโชคยังดี โชคยังดีอยู่ ไปกล่องนะ โอ้โชคดีสามรอบติดไปแล้ว แม่เอ้ยไปกี่วันเนี่ย อีกหกวันเลย อย่านะ เฮ้ยมึงเรียกกูอีกแล้ว เอ้ยกูเพิ่งหนีมาเมื่อกี้ ไอเวน กูขอโทษได้ปะล่ะ เออกูไม่ขอโทษเลยไอ้โง่ กูหนีต่อคามุย โอ้แย่ไปก่อน ขอบคุณมาก <laughs> ขอให้โชคดีสิวะ นี่ไง Take this ง่า <laughs> รับ รับกรรมไปซะมึง โอ้ โอ้ยมึงมาหากูอีกแก กูเบื่อมึงจังเลยโอ้โห มึงก็ใจดีนะ ขอบคุณมากไปก่อนนะ โอ้แย่เออกูหนีรัว โอ้เดินให้มันเยอะๆได้ป่าวะ ยิ่งเดินยิ่งถอยหลัง เย้ กล่องแดงก็กล่องแดงนะโอ้โหแม่งเลย อะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใช่ขวาล่าง เอ้ยของดี กูใส่เลยเออ กูใส่เลย เอามาแทนที่ถุงมือ แม่ง เมืองก็มีให้เย็นนะแต่มึงไม่เคยไปเลยหาอะไรกู <coughs> เฮ้ย เฮ้ยโดนเฉยเหลือจะเชื่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มึงดีจังไหม ดู ซิโอเค
What do you want to sell?
นี่ก็หลบเอ้ยมึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์มึงโดนบ่อยวะไอ้เหี้ย เกินไปว่าพวกมึงอะ หลับอยู่เรียบร้อย เฮ้ยโดนรัวๆเลย ทำเป็นเล่นน่ะ หรือมันเพราะว่ามันหลับวะมันเลยว่าโดนรัวๆทุกคน เอาเฟด ไหนๆแล้วกูลองดูดิ เฮ้ยจริงว่ะ มันหลับอยู่ทุกคนมันเลยโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไงลดรัวๆขอดูขอดูหน่อยเถอะมันลดเลยเท่าไหร่ ก็เยอะอยู่ดีอ่ะ <laughs> ก็ลดเยอะอยู่ดี ถึงจะลด ลดเยอะแต่มันก็ไอ้นี่อยู่ดีอ่ะ แข็งเก่งอยู่ดี แต่อะไรของมึงเนี่ย สะท้อน ยาโอ้โหคนแรง หุยแรงจริง <laughs> นี่แหละซุปเปอร์เบล โคตรดี เดี๋ยวเราไม่ติดพาราไลแล้วทุกคนตอนนี้ขออนุญาตทอยเลย ขอดำเนินในเรื่องก่อนเพราะว่า เวลาเยอะพอสมควรแล้ว เฟลเลอร์ฮะโอ้โหตัวเดิมเลยดีมาก นี่ไงอ่างานงอกการเวท มันเห่ามันเห่า ไม่มันเห่า แล้วผมก็จะกลัวงานงอกแล้วผมกลัว เพราะผมกลัวผมไม่สามารถสู้กับบอสได้บังอาจมากมึงนี่ไง ยิงเข้าลูกตาเลยเวน ต้องเข้าโบสถ์ สถานะนี้อยู่นาน โอเคเล่นอีกหกตา จะแม็กแล้ว โอ้ได้เงินรัวๆฮะ เอาว่ะแล้วตอนนี้สีเขียวได้สู้กับสีฟ้านะฮะดูซิว่าสีเขียวหรือสีฟ้าที่จะชนะสีฟ้าได้เปิดก่อนนะครับตอนนี้สีฟ้าได้กดตีธรรมดาแล้วก็สีเขียวโอ้โหลดไปเยอะพอสมควรนะสีเขียวได้เปิดต่อแทงทีเดียวไม่ตายฮะโอ้โหเหลือเหลือสี่ แล้วสีแดงกดยอมแพ้อยู่ฮะตอนจังหวะนี้สีฟ้าไม่สู้ด้วยฮะกับสีเขียวมาสู้กับ monster แทนนะเพื่อที่จะเอาเวล monster ดูซิว่าจะเวล up หรือเปล่า monster ตายไปเรียบร้อยเลยครับทุกคน เวลไม่ up ฮะโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเสียดายฮะ คำนวณผิดนะฮะสำหรับ สำหรับบอทนะ อุ้ยโชคอย่างดีตองฮะ รีเวล รีไวเวลคืออะไรได้เทมมาทุกคน อ่าตอนนี้เราเข้าโบสถ์เรียบร้อยแล้ว เข้าโบสถ์เลย ล้างมลทินให้ผมหน่อยครับขอบคุณครับไปจังหวะนี้สีเขียวได้ไปสู้ต่อนะครับผมดูซิว่าใครได้เปิดสีเขียวได้เปิดก่อนนะฮะสีฟ้าได้กดยอมแพ้แล้วครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่า น่าเสียดายจริงๆนะที่จบเร็วอะไรขนาดอะไรขนาดนี้ สีเขียวได้ยึดเวทมนต์ทั้งหมดฮะโอ้โหแมง curse ออซะด้วย จังหวะนี้ strength มือผมหมดฮะผมเลยต้อง buff ตัวเองนะทุกคนอือหือมันอะไรโคตรเยอะ ขอญาตเลยได้สองอ่ายึดเมืองนี้ก่อนกัน เจอกับ specter ฮะน่าจะเป็นผีอะ specter คือผีโอ้ ตาย specter damage ห้าหกร้อยรับไป โอเค เชือกเดียวตายโคตรแรง รับเมืองมาแล้วได้ไฟ warp อะเอามาทำแมวอะไรไฟ warp เนี่ย <laughs> ออกจากถ้ำ เหลือจะเชื่อ มาครับกลับมาที่ผมนะครับทุกคนมาเราจะมาใช้ spinner นะฮะเข้าสู้กับ monster สีแดงโอ้โหได้เจ็ดเองโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับวิวเจอกับ phoenix ฮะ phoenix โอ้โหนี่ phoenix ของมึงเนี่ยให้ตายเลยอุ้ยได้เปิดก่อนสวยโลน สวยโลนเลยตายซะยิงเข้าหน้าผากเอื้อ ตาย headshot headshot เลย level up รัวๆ เย้ได้ห้า spinner เลยอยู่ด้านขวาล่างโอเค โอ้ได้อยู่ไปแล้วเออในที่สุดก็ได้ในเรื่องเจอกับคิมเมล่าฮะ บักกำไบของมันสวย damage เรา เนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบ ไป อย่ายิงเข้าจมูกโป๊ะเขาให้ตายสี่ร้อยแปดสิบโอเค แรงแรง เวลอัพนี่ ขาจอบพอดีฮะ ตามไปดีเลย ทำดีมาก ได้เงินแสนเจ็ดพร้อมกับได้เมืองของ อี ยู ฮะ โอ้ แย่แล้ว แหวนราชวงศ์หายไป มันต้องมีใครสักคนรอบๆเข้าปราสาทโดกปองเข้ามา ฉันไม่เห็นเลย โอ้ ทำไงดีเนี่ย ผู้กล้า ได้โปรดหาแหวนให้ฉันที ไอคนที่เอาไปอะมันชื่อโมว่าบอนไนท์อยู่ที่ไหนอะ อยู่ที่ท่าคาสิโน <laughs> อยู่ไกลนะ คาสิโนอีกแล้วเหรอ ขยันให้กูไปคาสิโนแล้วเกินนะ อ่า โอเค ผมเล่นแล้ว ได้เวลาเฉิดฉาย แม่งเลยกว่าจะเดินเข้ามาได้ เสียเวลาไปสิบกว่าที จะยี่สิบนาทียังเข้าทำไม่ได้ ให้บอทเดินเลย โทษทีนะทุกคน มันจำเป็นจริงๆ ผมจะเป็นให้บอทเดินว่ะ บอทแม่งล็อกเลขได้ กว่าผมจะเข้าได้โคตรนานเลย ไป อืม ใช่เอ๋ตัวเอง หนีป่ะ หมดไปกับอีกหนึ่งอาทิตย์ที่ผมยังไม่เจอไอ้โครงกระดูกเลย เมื่อไหร่จะเจอโครงกระดูกเนาะ <laughs> รอนานนี่ รอนานแล้ว โอ้ อยู่ไหนวะ โอ้โห เออ เมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ย <laughs> สวัสดีพี่ เฮ้ย ได้ของดี โอ้ย ของดีอะทุกคน อืม ดีดีดี แม่งเอ้ย กูต้องใช้ไซโคกิเนซิสทุกคน เออ เอามาสู้ผมเนี่ย ผมต้องเอาจดหมายให้มัน ไป กูต้องจดหมายจดหมายให้มึง ยังไงมึงก็ต้องกดยอมแพ้ ยังไงมึงก็ต้องกดยอมแพ้ เออ มึงเอาไปอันนี้เลย จดหมายก็โง่อ่ะ กูไม่ยอมเสียหรอก สิบ สิบห้าล้านอ่ะ <laughs> Curse item เอาไป กูให้ <laughs> กูให้ กูจะแม่งเอ้ย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย แบล็กเมลไม่ทำงาน แบล็กเมลไม่ทำงานละ โอ้โห ตั้งนานไม่ทำงาน กูเหลือจะเชื่อ โอ้โห แล้วมึงเจอน้อง โอ้โห กูไม่เจอมากหรอครับพี่ กูไม่ตาย โอเค โอเค ให้น้องฟ้าไปกันไอ้ หลายเทิร์นดีกูเสียเจ็ดล้านเลย ต่อไป เดี๋ยวมึงต้องตายนะ <laughs> แม่งเอ้ยโชคไม่ดี ไม่หาไม่เจอสักที เวทมีเวทอะไรบ้างนะต้องการเวทใบอ่ะ เอามาดิ
Welcome, meow. Which one do you prefer?
ดาว ดา
Thank mew, thank mew.
วซื้อมา เวทไบซึ่งจะทำให้ ศัตรูโจมตีไม่โดน
Thank mew.
โอเค
To sell.
อันนี้ดี นะทุกคนดาวอะเก็บไว้
Which one do you prefer? Thank mew, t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 hank mew. Come.
หรือ หรือเป็นแบบ บอกมันเดินกลับมาจะบอกมันอยู่แถวเนี้ย เออมีความเป็นไปได้นะเพราะบอกมันเดินตรงเนี้ยนานแล้วผมเห็นแต่สีแดงกับสีเขียวอะ มีความเป็นไปได้สูงมาลองดู กูได้หนึ่งกูเหลือจะเชื่อ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหกว่าจะเจอบัฟกูหมดละ แม่งเอ้ยกดการธรรมดา มันทำอะไรอะ buff buff อะไรอะ buff defense โหแม่งเอ้ยมา buff อะไรตอนนี้เนี่ย ฮะมา buff อะไรตอนนี้ เออนี่ไง แทงสี่ร้อย ถ้าเกิดมันไม่ buff นะ มึงตาย <sighs> กว่าจะจบ ตีก่อนโอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยมึงสไตล์เลยโอ้โหดูมันทำทุกคนกูตาย โอ้โหแม่งเอ้ยเสียเดชบล็อกฟรีเลย แม่งเอ้ยไอ้โง่กูเสียฟรีเลยกว่ากูจะได้มา เชี่ยจริงๆแม่งสไตล์เฉยก็คิดอยู่แล้วว่ามันต้องสไตล์แน่แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะสไตล์ไง ภาวนาแม่งไม่สไตล์แม่งสไตล์เฉย ไอ้บอดเวน ห้ามกูสไตล์ไม่พอมึงสไตล์ได้เหรอ แม่งเอ้ย ถอยเยอะเลยกันนะจบจบไปเลย จบจบไปเลย อืม โอ้ย แม่งเอ้ย น่าเบื่อ น่าเบื่อดิ เอาสามกับหกคริสตัลมาสิ โอ้โหแม็กตอกเอามาหา เอามาทำ อืม เอามาทำเฮียอะไร ไอ้นี่แม่งได้รัวเลย ที่กูไม่ให้ เออเอาแม็กตอกไปเฮีย แหมช่างกล้าช่างกล้าช่างกล้า ทุกคนผมรู้ว่าทำไงให้บอทเดินจบแค่นั้นเลยไม่ไหวแล้ว สองชั่วโมงแล้ว ไม่ได้ดั่งใจไปมึงเดินเข้าเลย เออคุย <laughs> ขอด่าเลยโอ้โหทำดีมากค่ะขอมอประสาทไอ้นี่เจ้าขอบคุณมากเลยนี่แหละแหวนราชวงศ์ของข้าขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตฉันฉันไว้ จบครับ chapter ที่ห้าฮะ เออผมไม่ได้กดนะบอทกด <laughs> อ่านศัพท์แทบไม่ทัน เย้ อ่าทุกคนจบแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างฮะ ผมเหนื่อยมากๆสำหรับ chapter นี้มันบอกว่าเดินวนไปวนมาหาไม่เจอสักที เหนื่อยมากนะผมบอกให้เหนื่อยมากเอ้าขอลาตัวไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับซีเกรนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายบอทแม่งมัวซั่ว ซีซัว กด save ให้กูเฉย <laughs>